สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยใกล้วันสิ้นปีแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ท่านทั้งหลายอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมครับท่านโดยระหว่างนี้นั้นท่านทั้งหลายหลายคนนี้ก็อาจจะไปเที่ยวนะครับท่านรวมถึงท่านที่ไม่ได้ไปเที่ยวเพราะต้องอยู่เฝ้าบ้านหรือว่าอยู่เฝ้ากรุงเทพเหมือนผมนี่ก็โอ้ยขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่หลั่งไหลกันเข้ามาดูอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของหนุ่มกรรชัยแล้วก็พลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรครับท่านหลังจากที่ตอนนี้นั้นเนี่ยนางแตนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ทนายความได้ควงกันไปนะครับท่านแล้วก็ได้ทำการขู่นะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยสื่อไหนเสนอข่าวไม่เป็นกลางสื่อไหนเสนอข่าวรังแกดิฉันแล้วก็ผัวตัวดิฉันอะไรประมาณนี้ซึ่งก็น่าจะหมายถึงบักพลนะครับท่านผู้ชมนางแตนก็ลั่นครับท่านว่าจะฟ้องอะไรประมาณนี้ทั้งแพ่งทั้งอาญากันเลยทีเดียวเฮ้ยแล้วผมก็ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมทำไมชาวเน็ตเป็นแบบนี้นะเนี่ยบอกเฮ้ยนางแตนเนี่ยแน่จริงก็ฟ้องมาเลยฉันรออยู่อะไรประมาณนี้อันนี้ผมไม่ได้พูดนะเนี่ยผมโอ้ยเป็นห่วงเหลือเกินเป็นห่วงชาวเน็ตเดี๋ยวว่าจะโดนฟ้องหรือไม่อะไรทำนองนี้พร้อมกันนี้นะครับท่านผู้ชมได้มีหลายภาคส่วนนะครับท่านจับตามองว่าเฮ้ยสาเหตุที่มันออกมาพูดตอนนี้นี้เพื่อต้องการที่จะเปิดศึกกับพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรแล้วก็หนุ่มกรรชัยหรือไม่นะครับท่านผู้ชมอันนี้คือคำถามครับท่านก็แนะนำนางแตนนั้นเนี่ยให้ออกมาโร่แถลงเรียนไขให้อย่างรีบด่วนกันเลยทีเดียวเพราะอะไรเหรอจ๊ะโอ้ยเพราะว่ามันจะดูไม่ค่อยดีนะครับท่านผู้ชมนักข่าวไปถามเนี่ยเฮ้ยแล้วคุณเลงจะฟ้องสื่อช่องไหนเฮ้ยยังไม่มีค่ะยังไม่มีเฮ้ยแล้วยังไงบอกมาให้ชัดๆหน่อยได้ไหมเนี่ยสื่อจะได้เข้าใจประชาชนจะได้รู้ยังไม่มีตอนนี้นะเนี่ยแต่ว่าเป็นสื่อไหนก็น่าจะรู้ตัวกันดีอยู่แล้วอะไรประมาณนี้คนก็แห่โยงไปที่โหนกระแสนะครับท่านผู้ชมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้กันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากรองแต้มวิชัยสังประภัยนั้นได้ทำการไปยื่นสรรพากรนั้นเนี่ยให้ทำการตรวจสอบรายได้ของนางพลแล้วก็นายแตนอะไรประมาณนี้เฮ้ยมีรายได้แบบนี้เนี่ยเฮ้ยพวกมันเสียภาษีกันบ้างหรือไม่แล้วเป็นอย่างไรจ้านางแตนก็ออกมาลั่นนะครับท่านผู้ชมวันนี้ว่าไม่กลัวการตรวจสอบของสรรพากรอะไรประมาณนี้โดยด่วนครับท่านโดยตอนนี้นางแตนนะครับท่านผู้ชมเมียนายพลอะไรประมาณนี้เมียบักพลอะไรประมาณนี้โร่ขู่ฟ้องครับท่านโดยโล่นะเนี่ยเตรียมขู่ฟ้องชาวเน็ตแล้วก็สื่อบางส่วนครับท่านนำเสนอข่าวบิดเบือนทำลายครอบครัวตัวมันเองให้เสียหายอะไรประมาณนี้โดยวันนี้นางแตนครับท่านควงทนายนะเนี่ยโร่แถลงครับท่านขู่ฟ้องชาวเน็ตแล้วก็สื่อเฮ้ยสาเหตุนำเสนอข่าวบิดเบือนทำให้ครอบครัวของตัวมันเองเสียหายอะไรประมาณนี้เฮ้ยแต่ว่านักข่าวก็ไปถามนะครับท่านผู้ชมว่ามีสื่อไหนบ้างเนี่ยพอจะบอกได้ไหมนางแตนก็บอกว่าเนี่ยยังไม่มีแต่ก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะเนี่ยว่าเป็นสื่อไหนบ้างอะไรทำนองนี้โอ้ยเราก็ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมหลายภาคส่วนก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยเนี่ยมึงจะพูดถึงเรวัตหรือเปล่าจะพูดถึงหนุ่มกรรชัยหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมให้เราก็อยากจะให้สันติไมตรีกันไว้นะแต่ดูแล้วน่าจะไม่ได้นะครับท่านผู้ชมท่ามกลางตอนนี้กระแสข่าวหนาหูไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านแม้แต่เพจข่าวการเมืองอย่างผมยังต้องเอามาทำเลยเนี่ยก็คือเรื่องของบักพลอะไรประมาณนี้โดยตอนนี้สถานการณ์เร่งด่วนนะครับท่านผู้ชมแววมาว่าต้นปีหน้าที่ใกล้ถึงนี้นะครับท่านอาจจะมีการถอนประกันจากบักพลอะไรประมาณนี้หรือไม่นะก็ต้องติดตามโดยเรื่องนี้ก็มาจากเดชานะครับท่านผู้ชมแล้วก็อีกหลายสำนักทนายความกันเลยทีเดียวเอ้ยหลังจากที่มีคำตัดสินออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมบักพลที่แม่มึงเอ้ยมันก็จะไปออกสื่อที่นั่น ออกสื่อที่นี่เพื่ออะไรจ้าเนี่ยจะเชื่อผมหรือว่าจะเชื่อตำรวจอะไรประมาณนี้พร้อมกันนี้ยังสร้างความหมั่นไส้ให้กับประชาชนทั้งหลายหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมได้ออกมาโวเนี่ยโอ้สงสัยผมต้องไปกินยาลดความหลอนลงหน่อยแล้วอะไรประมาณนี้มันก็ดูอับปีเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านก็ต้องติดตามนะเนี่ยโดยตอนนี้ชาวเน็ตโลบอกนะเนี่ยพลตำรวจโทเรวัตหันมาทางนี้หน่อยครับท่านหลังจากนางแตนนะเนี่ยออกมาโล่จะขู่ฟ้องสื่อไว้เฮ้ยโวกาสนะเนี่ยเตรียมฟ้องคนที่นำเสนอข่าวบิดเบือนทำบักพลเสียหาย ชาวเน็ตเดือดนะครับท่านผู้ชมซัดกลับเนี่ยคิดจะเปิดศึกกับเรวัตแล้วก็กรรชัยใช่หรือไม่อะไรประมาณนี้เป็นการตั้งคำถามพร้อมแน่นะเนี่ยกล้าหน่อยอย่าปอดแหกไว้เฮ้ยทำให้นึกถึงคำพูดของเรวัตนะครับท่านผู้ชมอย่ามาทะลึ่งกูรุ่นพ่อมึงอะไรประมาณนี้เพราะเป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็นับว่าเป็นเรื่องของโอ้ยคนดังข้ามปีข้ามชาติกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเรื่องของบักพลแล้วก็นางแตนอะไรทำนองนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรครับท่านโดยตอนนี้พลตำรวจโทเรวัตนี้ก็ได้ไปยื่นอะไรอีกสักที่หนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับการทุจริตหรือไม่อะไรประมาณนี้ให้มาตรวจสอบนายพลนะครับท่านติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชม ปีนี้ขาดไปไม่ได้ครับท่านถ้าเกิดเทียบเป็นปีของสสงูเห่าที่ตกอับยับเยินไม่หยุดยั้งนั่นก็น่าจะหมายถึงปีนี้ครับท่านโดยหนึ่งนี้ก็คือนางศรีนวลงูเห่านะครับท่านผู้ชมอดีตสสงูเห่าจากพรรคอนาคตใหม่ครับท่านแล้วก็สุดท้ายย้ายไปอยู่ภูมิใจไทยนะเนี่ยและสุดท้ายลงเลือกตั้งสมัครสสเป็นอย่างไรจ้าวอนได้ไหมเนี่ยประชาชนทั้งหลายวอนกลับใจมาเลือกศรีนวลหน่อยได้ไหมเนี่ยอยากจะทำงานอีกสมัยหนึ่งสุดท้ายตอนนี้โดนฝังกบนะครับท่านผู้ชมเหตุมาจากก้าวไกล fever แล้วก็นางคนนี้ก็ได้เคยออกมาอวดโอนะเนี่ย 70,000 คะแนนที่ฉันชนะเลือกตั้งปี 62 เนี่ยมาจากตัวมันเองล้วนๆธนาธรไม่เกี่ยวช่อไปไกลๆปิยบุตรเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วเป็นอย่างไรไร้ที่ยืนนะครับท่านผู้ชมนำพามาถึงการสอบตกครับท่านควบคู่กับไอโบเสกสกลกันเลยทีเดียวโดยสอบตกเรียบนะครับท่านผู้ชมบทเรียนงูเห่าประจำปีนี้กันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็สสจอมย้ายค่ายทั้งหลายแหล่งูเห่าศรีนวลนะครับท่านผู้ชมพร้อมนางกวินนาถอะไรต่างๆนานานี้พ่ายแพ้หมดรูปครับท่านบวก6สสนะเนี่ยผู้แทนเก่าพรรคสีส้มนะครับท่านผู้ชมหรือว่าพรรคก้าวไกลอะไรทำนองนี้สำหรับตอนนี้สังคมก็แห่โอ้ยสงสัยนะครับท่านผู้ชมเอ๊ะศรีนวลตอนนี้นี่มึงบานหรือเปล่าอะไรประมาณนี้หลังจากที่มีการพ้นตำแหน่งสสไปนั้นก็ได้ทำการเปิดบัญชีทรัพย์สินนะครับท่านผู้ชมโดยเสียไม่ใช่ศรีนวลนะครับท่านผู้ชมทรัพย์สินเพิ่มมา2ล้านบาทครับท่านแต่ว่าหนี้บาน700,000อะไรประมาณนี้หลังพ้นตำแหน่งสสและพร้อมกันนี้ยังลือนะครับท่านผู้ชมว่าเป็นศรีนวลน้อยร้อยแรงม้าถามทำไมมันวิ่งเร็วหรือเปล่าไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมมันมีรถเวฟร้อยอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยมีกระแสข่าวเข้ามาไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวว่าศรีนวลงูเห่าอะไรประมาณนี้มันจะไปมีดีลรับขายกล้วยปิ้งนะครับท่านผู้ชมผมตรวจสอบแล้วเนี่ยว่าจะไปขายไก่โบอีสานนี่ไม่เป็นเรื่องจริงแล้วมันจะทำอย่างไรต่อไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ประชาชนต่างเข้าใจผิดอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเฮ้ยว่าโบอีสานเนี่ยมันไปลาบวชตามศรีสุวรรณแล้วหรือไม่หลังจากได้เห็นภาพโบอีสานหัวโล้นนะครับท่านผู้ชมไอ้เราก็ไปสอบสัมภาษณ์มานะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ไอ้เราก็ไปเช็คมานะครับท่านผู้ชมที่มันโกนหัวนี้ไม่ใช่อะไรครับท่านรู้สึกว่าเป็นการทำคอนเทนต์อะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อช่วงนาตาปีกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์อลวนอลเวงอย่างไม่หยุดยั้งแล้วตอนนี้นะครับท่าน เรวัชกลิ่นเกษรตอนนี้ก็ได้เป็นฉายานะครับท่านผู้ชมโดยเป็นตำรวจพญายมครับท่านหรือว่าเป็นตำรวจยมบาลอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมทำให้พวกที่หิวแสงอะไรประมาณนี้ดับแสงไปอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวอย่ามาทะลึ่งกับกูกูรุ่นพ่อมึงนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นวาทะเด็ดแห่งปีกันเลยทีเดียวครับท่านโดยพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรนะเนี่ยฉายาตำรวจยมบาลครับท่านเจ้ากรรมนายเวรของพวกเหล่าโจรอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ทำให้หนาวสั่นร้อนกันทั่วเมืองนะครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปว่าจะประสานงานกันเมื่อไหร่กับหนุ่มกรรชัยโอ้ยกับอีกหลายๆคนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้แทบจะมุดหัวหนีหรือเปล่านั่นก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมขยี้ข่าวเสร็จแล้วก็มาขยี้ปลาได้ครับท่านโดยอันนี้ผมว่ายไปเก็บเองจากแม่น้ำยังซีเกียงหรือเปล่านั่นก็น่าจะเวอร์เกินไปนะครับท่านผู้ชมอันนี้ปลาเกล็ดขาว3รสครับท่านหรือว่าปลากรอบโดยขนาดแบ่งบรรจุ500กรัม240บาท250กรัม140บาทค่าส่ง40บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มี ราคาเท่ากันกับลูกหยีฉาบลูกหยีกวนอัลมอนด์เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมส่วนทุเรียนทอดครับท่าน100กรัม140บาทสั่งซื้อกันเข้ามาได้วันนี้บรรยากาศมันก็จะเงียบๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมกรุงเทพออกไปเมื่อกี้นึกว่าป่าช้าเกินเลยทีเดียววิบวับ Nut View คือเสื้อนะครับท่านผู้ชม400 บาทพร้อมส่งสั่งซื้อกันเข้ามาได้ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ครับท่านก็มาเริ่มข่าวกันต่อนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเริ่มข่าวไหนโดยหลายเรื่องนะครับท่านก็เป็นเรื่องของวาทะแห่งปีอะไรทำนองนี้ก็ช่างกันมันไปก่อนแต่ที่แน่ๆตอนนี้มาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เมื่อวานนี้สวะลอดช่องอีกตัวหนึ่งไม่ใช่สวนะครับท่านแล้วก็เขาใช้คำว่าเป็นสวตัวตึงอะไรประมาณนี้ด้วยเนี่ยก็ออกมาทำนายเรื่องของทักษิณชินวัตรนะเนี่ยแล้วก็ได้โวลั่นด้วยเฮ้ยปีหน้าเชื่อเว้ยเฮ้ยเชื่อว่าจะมีม็อบนะครับท่านเฮ้ยเราก็นั่งนึกนะเนี่ยม็อบถูพื้นที่ต้องถูไปถูมาหรือว่าม็อบแดดเดียวอะไรประมาณนี้ของผู้จัดหลอมแหลมนะครับท่านผู้ชมเจ้าเดิมครับท่านคล้ายๆกับคางคกนกเขาอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยนายกิติศักดิ์รัตนวราหะครับท่านสวตัวตึงตัวตอกอะไรอีกตัวหนึ่งนะเนี่ยเชื่อปลุกม็อบปีหน้าลงถนนอะไรประมาณนี้หนังม้วนเดิมกำลังจะกลับมาวนสายช้ำเอ้ยวนสายช้ำซ้ำโอ้ยกูไปซ้ำช้ำสองรอบได้ไงวะเนี่ยหนังม้วนเดิมกำลังจะกลับมาสายฉายซ้ำประเด็นทักษิณจุดติดแล้วนะครับท่านผู้ชมพร้อมโวลั่นนะเนี่ยปีหน้าจะมีการม็อบลงถนนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าลงถนนไปแล้วก็จะเป็นการลงไปแบบไหนนะครับท่านจะเป็นการนอนค้างคืนหรือว่าจะเป็นการจัดม็อบหลอมแหลมเหมือนกับไอ้พวกจตุพรพรหมพันธ์อะไรพวกนี้เคยจัดหรือเปล่านั้นก็ช่างกับแม่มันไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมาแล้วจ้าสังคมแห่งงงวยไม่หยุดหย่อนนะครับท่านหลังจากที่ตอนนี้ลิซ่าแบ็คพิงค์นะครับท่านผู้ชมก็สร้างสถิติโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเว้ยเฮ้ยอินสตาแกรมนั่นเนี่ยโอ้ยของนักร้องเคป๊อปนะครับท่านถ้าจำไม่ผิดเป็นนักร้องเคป๊อปหญิงอะไรประมาณนี้เป็นคนแรกในเอเชียหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจ ที่อะไรวะอ๋อที่มียอดคนติดตามในอินสตาแกรมเกิน100 ล้านคนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สังคมงุนงงครับท่านโดยตอนนี้คุณลูกหนังศรีตลานะเนี่ยลูกสาวของคุณตัวสรัญยูวงศ์กระจ่างที่ชีวาวายไปแล้วนั้นหลังจากขึ้นเวทีพันธมิตรนะครับท่านผู้ชมขับไล่รัฐบาลทักษิณมาอย่างชั่วนาตาปีติดอันดับครับท่านสาวสวยที่สุดในโลกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยเปิดโผสาวสวยอะไรประมาณนี้สาวไทยติดร้อยสาวหน้าสวยสุดในโลก2002 2023 ลูกหนังสีตลาตลาสีนะครับท่านผู้ชมลูกตัวสลันยูคว้าอันดับที่6เว้ยเฮ้ยส่วนลิซ่าแบ็คพิงค์ทำไมล่วงไปอยู่ที่อันดับ14ได้นะเนี่ยโอ้ยสังคมก็แห่ทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยใช้อะไรเช็คนะครับท่านผู้ชมใช้เป็นสายตาที่ปกติหรือไม่อะไรทำนองนี้โอ้ยก็ว่ากันไปเรื่อยเปื่อยนะครับท่านในเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยลูกหนังสีตาลาลูกตัวสลันยูนะครับท่านผู้ชมยืนหนึ่งครับท่านอันดับสูงสุดอยู่ที่อันดับ6ด้านลิซ่าลลิสามโนบาลครับท่านหรือว่าลิซ่าแบ็คพิงค์อยู่อันดับ14อะไรประมาณนี้อันนี้ก็มาแถลงเรียนไขเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมเรื่องของสาวอะไรประมาณนี้มันไม่ค่อยจะเกี่ยวกับช่องเราเท่าไหร่เอ้ยแต่ถ้าเกิดจัดนักการเมืองล่ะจ้าหน้าตาดีเด่นแห่งปีนี้คุณคิดว่าให้ใครโอ้ถ้าเป็นผมนะครับท่านผู้ชมอันดับหนึ่งมาแซงทางโค้งเลยครับท่านเดียววัฒนยาวงโอภาสีนะครับท่านผู้ชมอันนี้จัดให้ยอดเยี่ยมแห่งปีกันเลยทีเดียวโอ้ยแล้วก็ภาพนี้ก็ดันมาอยู่ใกล้กับศรีนวลบุญลือด้วยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีและแพทองธารชินวัตรล่ะจ้าอันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้มาแล้วจ้าแพทองธารแล้วก็อุ้งอิงนะไม่ใช่อุ้งอิงนะครับท่านผู้ชมกูจะไปแพทองธารแล้วก็อุ้งอิงได้อย่างไรวะเนี่ยโผล่นำทีมเพื่อไทยครับท่านอวยพรปีใหม่มีความสุขสุขภาพดีเพื่อสิ่งที่รอคอยอะไรประมาณนี้ดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมด้านพรรคก้าวไกลก็ไม่แผ่วครับท่านออกมาอวยพรปีใหม่อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวด้านไหมสิริกัญญานะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้นะเนี่ยได้ออกมาวิวาทะกับรัฐบาลอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านสิริกัญญาโผล่มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยโบลั่นนะเนี่ยผิดหวังรัฐบาลจัดงบประมาณเอาใจข้าราชการมากกว่าการทำตามนโยบายเพิ่มงบอะไรวะเพิ่มงบให้กองทัพนะครับท่านผู้ชมโอ้ยวันนี้มันสลุดลวนหมดแล้วเว้ยเฮ้ยขออภัยนะครับท่านผู้ชมเมื่อคืนแทบไม่ได้นอนยัน 10 โมงเช้าครับท่านเหตุไปนั่งสังสรรค์บ้านเพื่อนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีสิริกัญญาก็ออกมาประมาณนี้นะครับท่านก็ไม่อยากจะไปอ่านอะไรมากถามทำไมเหรอจ๊ะเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นขัดแย้งกันมากนะครับท่านผู้ชมและอันนี้ก็ออกมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยโดยมีพิรุธอะไรกันอีกวะเนี่ยโดยไหมสิริกัญญาสงสัยรัฐบาลส่งภูมิธรรมเวชยชัยนั่งประธานกรรมาธิการงบประมาณเชื่อมีนัยยะทางการเมืองอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องของฝ่ายค้านนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดไม่ค้านนี่ก็จะเป็นเรื่องที่แปลกแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านอันนี้แปลกแน่นอนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้พรรคมันใกล้สูญพันธุ์ขึ้นไปขึ้นทุกทีแล้วนะเนี่ยแล้วก็ตอนนี้เว้ยเฮ้ยชวนหลีกภัยนี่ก็เหมือนกับว่าใบมีดโกนอาบยาพิษอาบน้ำผึ้งของมันนี้ตอนนี้ก็กลายเป็นมีดโกนขึ้นสนิมนะครับท่านผู้ชมเป็นมีดโกนทื่อๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ยังไม่เจียมนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ออกไปเป่านกหวีดครับท่านขับไล่รัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรควบคู่กับนายอภิสิทธิ์นี้เฮ้ยนายอภิสิทธิ์นี้ก็ตัวดีนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีประชาชนส่งเทปอะไรมานะเนี่ยเฮ้ยเรียกเทปไม่ได้เว้ยเฮ้ยเดี๋ยวคนงงส่งคลิปมาให้ผมดูนะครับท่านผู้ชมตอนขึ้นเวทีกปปสอะไรประมาณนี้นางยิ่งลักษณ์เนี่ยเฮ้ยมันอย่างนั้นมันอย่างนี้เป็นบอกว่าเป็นการเป็นกะอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็บอกโอ้ยโหอับปีเหลือเกินกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ช่างมันไปก่อนแต่ที่แน่ๆตอนนี้นายราเมศรัตนชเวงนะครับท่านผู้ชมริ้วล้อของชวนหลีกภัยอีกคนหนึ่งหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้ครับท่านหลังจากตอนนี้ประชาธิปัตย์นี้สังคมแห่ลาออกนะครับท่านผู้ชมประชาชนเริ่มจะไม่เอาเว้ยเฮ้ยหลังจากที่มีการดันนายเฉลิมชัยศรีอ่อนศรีแก่ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรค ลาเมศมาแล้วโอ้ยแม่งมึงเอ้ยตัวอักษรมาเล็กนะครับท่านผู้ชมโดยเอเมศครับท่านสสสอบตกประจำประชาธิปัตย์ถ้าเกิดจำไม่ผิดนี่น่าจะเป็นสสที่พังงานะครับท่านผู้ชมไปปักป้ายลงสมัครไว้ก่อนแล้วเว้ยเฮ้ยใครจะส่งคนอื่นกูไม่รู้เนี่ยประชาธิปัตย์กูต้องลงสุดท้ายไม่มีคนเลือกนะครับท่านโดยโฆษกตัวนี้นะครับท่านผู้ชมสับประโคงประจำพรรคแมงสาบนี้เผยสมาชิกเดินหน้าครับท่านเดินหน้าพร้อมสนับสนุนนายเฉลิมชัยศรีอ่อนอะไรประมาณนี้หัวหน้าพรรคคนใหม่โวลั่นครับท่านจะฟื้นฟูประชาธิปัตย์ให้ปังโปริเย่มากกว่าเดิมเราต้องกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งอันนี้ไม่มีนะครับท่านผู้ชมเพราะดูแล้วครับท่านโอ้ยพรรคของลูกนายบรรหารนี่น่าจะมากกว่านี้นะครับท่านผู้ชมน่าจะดูดีกว่านี้อะไรประมาณนี้ในการที่ผมคาดการเองอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามต่อไปโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมประชาธิปัตย์ครับท่านก็ลั่นนะเนี่ยเตรียมจัดเต็มครับท่านถล่มงบประมาณปี67เน้นอภิปรายภาพรวมประเทศแล้วก็เปิดทางสสใหม่เนี่ยให้โชว์พาวนะครับท่านผู้ชมโชว์ฝีปากอะไรประมาณนี้โดยสสใหม่นี้ก็ไม่รู้ว่ามีกี่คนนะครับท่านผู้ชมแต่สสเก่าแก่ดั้งเดิมนี่ก็มีอยู่ 3-4 คนครับท่านราเมศรัตนชเวงนี่ไม่ได้เป็นสสนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้คุณชวนหลีกภัยนี่ก็น่าจะหลบฉากทางการเมืองไปได้แล้วเว้ยเฮ้ยชวนเนี่ยขอแนะนำนะเนี่ยในฐานะลูกฐานะหลานเว้ยเฮ้ยอายุน้อยกว่าท่านก็หลายปีเฮ้ยวางมือซะเถอะเว้ยเฮ้ยเนี่ยอยู่ไปมันไม่ค่อยดีเดี๋ยวเด็กจะถอนงอกอะไรประมาณนี้ผมก็เป็นห่วงนะเนี่ยเดี๋ยวสมุนไพรนะครับท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวครีมย้อมผมอะไรประมาณนี้ที่เป็นสีดำเนี่ยจะขายไม่ออกเอ้ยจะขายออกดีถามทำไมล่ะจ๊ะเฮ้ยเพราะว่าคนอาจจะแห่ไปถอนงอกคุณชวนหลีกภัยอะไรประมาณนี้นะครับท่านอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชาวเน็ตบอกออกมาโอ้ยเราก็อยากจะให้ใจเย็นๆกันไว้นะครับท่านผู้ชมแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆข่าวนี้อาจจะมีคนดิ้นนะครับท่านผู้ชมหลังจากเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับท่านได้ทำการลาหยุดอะไรสักอย่างหนึ่งไว้เฮ้ย3 วันนะเนี่ยโอ้ยก็มีหลายฝ่ายออกมานะครับท่านผู้ชมบ้างก็บอกว่าเนี่ยคุณจะหยุดแบบนี้ได้อย่างไรเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดเป็นบริษัทเอกชนเนี่ย3 เดือนเนี่ยเขาเพิ่งจะผ่านโปรเนี่ยแบบนี้หยุดไม่ได้และอีกด้านหนึ่งล่ะอีกด้านหนึ่งก็บอกว่าสวนกับอันแรกนะครับท่านผู้ชมบอกหยุดไปเลยว่าเฮ้ยอยากจะเห็นพวกนี้ดิ้นนะครับท่านผู้ชมมันก็แบ่งเป็น2ฝัก2ฝ่ายครับท่านแต่อันนี้นะเนี่ยโอ้ยคนที่ไม่ชอบเศรษฐาทวีสินอ่านเอ้ยผ่านมาเห็นอาจจะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางข่าวสดส่งเข้าประกวดครับท่านสุดชิวนะครับท่านผู้ชมนายกควงลูกชายแล้วก็ลูกสาวพักผ่อนที่หัวหินนักท่องเที่ยวแห่เซลฟี่คึกคักนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โดยชาวต่างชาติแห่ตื่นเต้นนะครับท่านผู้ชมทักทายขอถ่ายเซลฟี่กับเศรษฐาอย่างคึกคักอะไรประมาณนี้ เรื่องนี้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าจะมีคนออกมาดิ้นหรือไม่โดยตอนนี้โอ้ยหลายๆคนนะครับท่านผู้ชมดิ้นพล่านอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวและอีกหนึ่งในนั้นนี่ก็คือนายสุทธิชัยหยุ่นนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยโดยสุทธิชัยหยุ่นนี้ผมไม่ค่อยอยากจะไปอะไรกับแกนะครับท่านแต่ว่ามีสื่อบางสื่อนะเนี่ยโอ้ยมันเขาชื่อเจอะไรสักอย่างไม่รู้ได้ออกมาซัดเนี่ยไอหัวโล้นเนี่ยมึงเนี่ยโอ้ยขยันหายใจมากเลยนะเนี่ยแล้วก็เนี่ยมึงทำข่าวเนี่ยจนหัวไม่ขึ้นไอ้ไม่ใช่จนผมไม่ขึ้นบนหัวแล้วอะไรประมาณนี้ซัดว่าเป็นไอสมองตันอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ดูเดือดเลือดพล่านอย่างไม่หยุดยั้งเกินเลยทีเดียว ชื่อเจ๊ป้อมเจ๊เปิ้มอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมผมเลื่อนผ่านไปเจอใน Facebook แล้วก็โอ้ยอะไรกันวะเนี่ยดูเดือดไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมก็ได้มีการออกมาซัดสุทธิชัยหยุ่นอะไรประมาณนี้ปมไหนจ้าโอ้ยสาเหตุที่ไปจับผิดเรื่องของทักษิณชินวัตรอะไรประมาณนี้โดยผมก็มองว่าเนี่ยปล่อยให้เขาจับผิดไปเถอะมันเป็นความสุขนะครับท่านผู้ชม โดยผมก็เคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มานะครับท่านผู้ชมอะไรซาดิสซาดิสนี้ผมก็เริ่มจะชอบแล้วครับท่านตั้งแต่มาเริ่มทำ YouTube นี้แล้วสุดท้ายได้อะไรไหมจ๊ะไม่ได้อะไรเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้ยบางคนก็บอกว่าเนี่ยอีกไม่นานเนี่ยเศรษฐาจะไปแล้วมันก็ซ้ำรอยกับสมัยรัฐบาลประยุทธ์เลยนะครับท่านผู้ชมอาทิตย์หน้ารัฐบาลจะไปแล้วเว้ยเฮ้ยอันนี้นำสืบมาจากม็อบจตุพรนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าเฮ้ยอะไรวะพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ออกไปเนี่ยก็จะถูกถีบไล่นะครับท่านผู้ชมสุดท้ายทำอะไรได้ไหมจ๊ะทำได้นะครับท่านผู้ชมแต่ทำได้แค่หอนเห่าอยู่บนเวทีอะไรประมาณนี้ตามที่ชาวเน็ตบอกออกมานะเนี่ยเฮ้ยอยากจะเดินไปบอกชาวเน็ตไปพูดกับตู่จตุพรแบบนั้นได้อย่างไรเขาอุตส่าห์มาจัดม็อบนั้นเนี่ยเห็นไหมไม่มีคนไม่ใช่ใช่ใช่เห็นไหมไม่มีคนนี้ก็น่าจะมีนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านโดยถ้าเกิดเรียนเสียงสุทธิชัยหย่อนนี่ก็จะต้องเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมผมสิทธิชัยหย่อนครับท่านคู่กัดกับทักษิณมาชั่วนาตาปีหลังจากมีการปิดไอทีวีไปนี่ก็ได้เป็นของเทพชัยหย่องหรือไม่นั้นเนี่ยว่ากูก็จำไม่ค่อยได้แล้วสุดท้ายบริษัทก็เจ๊งหรือไม่ไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมจึงขอจบการแถลงข่าวผมสิทธิชัยหย่อนรายงานครับท่านก็ข้ามผ่านไปก่อนนะครับท่านผู้ชมโอ้ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโดยสถานการณ์ข่าววันนี้นั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดจัดลำดับสสงูเห่าที่สอบตกพังยับเยินของปีนี้แล้วนั้นได้แก่ศรีนวลงูเห่านะครับท่านผู้ชมพร้อมกับบรรดางูเห่าอีกหลายๆตัวกันเลยทีเดียวเฮ้ยนายคารมพลพรกลางก็อีกคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชม และตอนนี้ก็ได้ดิบได้ดีครับท่านก็ไม่รู้ว่าศรีนวลนี้จะเจ็บปวดเหลือเกินกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ช่างกันมันไปก่อนแต่อีกคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอันนี้ขาดไปไม่ได้ครับท่านคู่ซีของไอ้ตู่จตุพรหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมได้แก่แลมโบ้เสกสกลครับท่านโอ้ยหลายภาคส่วนนั้นเนี่ยก็ไปตั้งฉายาให้แกนะครับท่านผู้ชมนักร้องหน้ามนคนหน้าผีเสียงไม่ดีเนรคุณอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นยอดวิวาทะแห่งปีกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากตอนนี้แทบจะซุกหัวหนีนะครับท่านผู้ชมหมดที่ไปไร้ที่ยืนเฮ้ยแล้วก็ตอนนี้นะครับท่านผู้ชม สังคมมองว่าเนี่ยไอ้โบอีสานเริ่มเปลี่ยนไปแล้วหรือไม่หลังจากที่ไม่กี่เดือนก่อนเห็นนายสนธิยานชื่นฤทัยไม่ใช่เห็นนายสนธิยานสวัสดีนะครับท่านผู้ชมได้โร่ครับท่านไปยื่นดอกไม้นะเนี่ยให้กำลังใจอะไรว่าผอ.โรงพยาบาลตำรวจอะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายได้อะไรไหมจ๊ะไม่ได้อะไรเลยนะครับท่านผู้ชมเอ๊ะเป็นการปูทางหาที่ลงใหม่หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจและอีกรายหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อ่วมวรไทยอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยคือนายศิระเจนจาคะนะเนี่ยหลังจากปากดีเว้ยเฮ้ยไปเล่นกับเสรีพิสุทธิ์เตมียาเวทนะครับท่านผู้ชมไปซัดท่านว่าเนี่ยเป็นผบ.ทบ.เอ้ยไม่ใช่เป็นผบ.ตร.ได้เนี่ยก็เพราะมีส่วนร่วมในการยึดอำนาจอะไรประมาณนี้เมื่อประมาณ ปี 49 นะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าศาลชั้นต้นสั่งจำคุก8เดือนรอลงอาญาส่วนศาลอุทธรณ์แก้โทษนะครับท่านผู้ชมสั่งจำคุก1ปีไม่รอลงอาญาพร้อมกันนี้อีกคดีหนึ่งก็ไม่รอลงอาญาอ่วมอรไทยนะครับท่านผู้ชมไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้วก็อีกหนึ่งบุคคลแห่งปีครับท่านอันนี้ข้ามภพข้ามชาติกันเลยทีเดียวก็คือเอปรินานะครับท่านผู้ชมอันนี้น่าจะหนักหน่วงกว่าเพื่อนหน่อยครับท่านโอ้ยโดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็หนักพอแรงแล้วแต่ว่าเนี่ยจะไปลงเลือกตั้งให้ชาวบ้านชาวช่องก็ไม่ได้อีกนะครับท่านเอปรินาก็ออกมาโอดโอยนะเนี่ยฉันยังไม่อยากจะเกษียณตอนนี้ฉันยังไม่แก่พอที่จะเกษียณตอนนี้แล้วยังไงต่อ ตอนนี้ก็ออกมาโอดนะครับท่านผู้ชมไม่เหลือสภาให้ไปไม่มีไก่ให้เลี้ยงครับท่านหลังจากที่เขาสวนฟาร์มมันนั้นโดนปิดไปนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีอีกด้านหนึ่งนะครับท่านผู้ชมทวีไกรคุปอันนี้ก็โอ้โห3 ปีผ่านมานี้ขับรถชนคนหลายคนนะครับท่านผู้ชมสำหรับคุณพ่อทวีผู้แสนดีของเอปรินาอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าคนเหล่านี้นี้จะหาที่ลงอย่างไรครับท่านหรือว่าจะมีที่ยืนอีกที่ไหนนั้นก็ช่างกับมันไปก่อนแต่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามครับท่านเรื่องของบักพลแล้วก็นางแตนอะไรประมาณนี้ว่าจะมีการถอนประกันจริงอย่างที่ทนายความทั้งหลายแหล่ออกมาหรือเปล่าพร้อมกันนี้จี้สอบภาษีนายชัยพลนะครับท่านผู้ชมแล้วก็นางแตนอะไรประมาณนี้มันจะจบลงที่ตรงไหนนะครับท่านแล้วก็แววมาจากเดชาทนายเดชานะครับท่านผู้ชมมีทรัพย์สินประมาณรายได้ประมาณ10 ล้านบาทเสียภาษีแค่ 4,000 บาทอะไรประมาณนี้หรือไม่นะครับท่านเรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบหรือไม่นั่นก็ช่างกับมันไปก่อนก็เป็นข่าวชาวบ้านผสมข่าวการเมืองนะครับท่านผู้ชมในวันสิ้นปีโดยหากอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน